สวัสดีครับ เวลาเราเย็บผ้า ในการซ่อมแซมเสื้อผ้านะครับ ถ้าเราเย็บแบบนี้ โดยที่ไม่ขมวดปมด้าย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดังนั้นก่อนจะเย็บผ้าทุกครั้ง เราจึงต้องขมวดปมด้ายซะก่อน มีขั้นตอนตามนี้ครับ จับปลายด้ายด้วยนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือ เสร็จแล้วพันรอบนิ้วชี้ 2-3 รอบครับ แล้วแต่ขนาดของเส้นด้าย จากนั้นรูดนิ้วชี้ลง ขณะที่รูดนิ้ว เส้นด้ายจะค่อยๆพันกัน พอนิ้วชี้จะหลุด ให้เอานิ้วกลางขึ้นมาช่วยจับ จากนั้นดึงเส้นด้ายให้ตึง ก็จะได้ปมด้ายแบบนี้ครับ